สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบกันในยามเย็นวันลอยกระทงนะครับผมวันนี้อาจจะ <laughs> ขยับเวลามาไวนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าในช่วงเย็นๆก็จะพาเด็กๆนะครับไปลอยกระทงแถวบ้านนะครับผมก็ขยับกันมาไวกว่าเดิมสักหนึ่งชั่วโมงนะครับผมท่านใดเสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจต่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังวันนี้มีมาแบ่งปันกันไม่เก่าค้าเข้ากันไปสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ อี พี ที่ผมลงเผื่อใน อี พี นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้โดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก หรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก เช่นกันและสิ่งสำคัญที่เรายังคงเน้นย้ำกันมาตลอดและเสมอมาวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านดูให้ละเอียดดูให้ชอบดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการหากองค์ไหนผมไม่ทราบก็ต้องขออภัยหรือถ้าองค์ไหนลูกค้ามองดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจก็สามารถปล่อยผ่านก่อนได้ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับเรามีมาแบ่งปันกันทุกๆวันอย่างแน่นอนผมเริ่มต้นด้วยองค์แรกผมได้เหรียญเสมาเนื้อเงินลงยาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมรุ่นไหนไม่มั่นใจนะครับแต่เป็นเนื้อเงินลงยานี่ลงกล้องชัดมากนะครับเป็นเนื้อเงินออกคำๆประมาณนี้นี่นะครับปู่ทวดปู่ทิมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆผิวเดิมๆนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาขอบตัดประมาณนี้นะครับไม่มั่นใจว่าปีไหนนะครับผมผิวจะประมาณนี้นะลองพิจารณาดูชอบครับเดี๋ยวแบ่งเบาๆเนื่องจากว่าผิวอาจจะหิ่งๆหน่อยเนาะผมเอา หนึ่งพันสี่ร้อย พอครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมเสมาเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจับแล้วจะหน่วงมือเลยดูเส้นดูรายละเอียดเห็นไหมครับเส้นขอบตัดประมาณนี้จะเห็นอยู่นะครับด้านหน้าสึกไปบ้างแต่ก็ยังพอเห็นรายละเอียดนะครับเอา หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อมาเป็นเหรียญเสมาพระครูสิงโตวัดลาดยาไซนะครับผมนี่เหรียญเนื้อทองแดงเสมาพระครูสิงโตนะครับผมนี่วัดลาดยาไซเนื้อทองแดงไม่ได้ระบุปีนะครับเอาสามร้อยห้าสิบเผื่อท่านใดชอบครับพระครูสิงโตวัดลาดยาไซเผื่อท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาครับผมไม่มั่นใจว่าปีไหนนะเป็นเนื้อทองแดงครับสามร้อยห้าสิบบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อเต๋หลวงปู่แย้มนะครับผมนี่พ่อเต๋ปู่แย้มประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่าแต่แต่สวยนะครับผิวเหรียญเก่าเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนี่หลวงพ่อเต๋หลวงปู่แย้มประมาณนี้นะครับด้านหลังพระลีลาเนื้อทองแดงกระไหลทองนานๆเจอครับเอาสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อแดงเหรียญกลม หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนี่ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับผิวหิ่งๆเดิมๆหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดง เหรียญกลมเหรียญเก่าเอาสี่ร้อยครับ หลวงพ่อแดงเหรียญกลม นานๆเจอเหมือนกันนะครับผมหลวงพ่อแดงเหรียญกลม วัดแหลมสอประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อแดงแหละวัดแหลมสอเหรียญกลม สี่ร้อยครับสี่ร้อย ต่อมาเป็นพระอุปชารอดนี่ เหรียญนะครับเหรียญเนื้อทองแดงไม่มั่นใจว่ารุ่นไหนเดี๋ยวแบ่งเบาๆเอาสามร้อยห้าสิบ พระอุปชารอดเหรียญเนื้อทองแดง ลองดูครับอาจจะไม่เก่าเท่าไหร่เนาะ นะครับผมก็เลยก็แบ่งกันไปเบาๆ หลังยันแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับเอาสามร้อยห้าสิบพอครับ สามร้อยห้าสิบบาท เนื้อทองแดงนะครับต่อมาเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้า พระ ราชสุวรรณโสพล หลวงพ่อโถยเนาะ ถอถุงใช่ไหมครับเนี่ย น่าจะถอถุงนะครับหลวงพ่อโถยใช่ไหมครับหลวงพ่อโกยหรือกอไก่ขอโทษทีนะครับกอไก่เนาะหลวงพ่อโกย หรือหลวงพ่อโถยประมาณนี้นะครับต้องขอโทษนะครับผมอ่านยากไปนิดนึง ก็ลองดูตัวอื่นก่อน พระจังหวัดวัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับผมนี่หลวงพ่อโกยเนาะ นี่เนื้ออัปปาก้าขอโทษทีนะครับผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยรุ่นเหรียญรุ่นจตุรพิธพรชัย อยุธยานะครับ วัดพนัญเชิงวรมหาวิหารนะครับ หลวงพ่อโกย หรือหลวงพ่อโถยเนี่ยนะครับเขาอ่านแบบหัวเหมือนจะมีกอไก่หรือถอถุงนะครับประมาณนี้เหมือนจะมีหัวนิดๆไหมครับ ลองดูครับผมนี่ เอาสามร้อยห้าสิบครับ เหรียญหล่อปูไข่นี่เหรียญหล่อปูไข่เนื้อทองเหลืองอันนี้เป็นเหรียญหล่อ หลวงปู่ไข่เนื้อทองเหลืองที่ระลึกสร้างโบสถ์ ที่ระลึกสร้างโบสถ์เนื้อทองเหลืองโอ้โหเหรียญหล่อไม่ค่อยเจอนะครับเอาห้าร้อย เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองเก่าลองดูนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกสร้างโบสถ์ ปีไหนไม่มั่นใจแต่ยังพอเห็นนะครับผิวเหรียญหล่อก็จะประมาณนี้ มีสึกบ้างอะไรบ้าง แต่ด้วยความเนี่ยครับหล่อโบราณคลาสสิกมาก เอาห้าร้อยครับ เมื่อตอนเช้าลูกค้าบอกให้ผมลงไว้นี่นะครับปู่ทวดก้นลายเซ็น น่าจะตรงตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผมเนี่ยต้องขออภัยลูกค้าท่านอื่นด้วยนะครับพอดีพี่เขาโทรมาถามพอดี เนื้อทองแดงครับเบ้าผิวเดิม นะครับที่ผมบอกกับพี่เขาไว้สามร้อยเมื่อเช้านะครับขออภัยลูกค้าท่านอื่นด้วยนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ฐานบัวสามร้อยนะครับ รูปหล่อปั๊มเนื้อทองแดงลมดำ หลวงพ่อเลือง เนื้อทองแดงลมดำประมาณนี้นะครับหลวงพ่อเลือง วัด หัว วัดหัววังเนาะหลวงพ่อเลืองวัดหัววังนะครับผมไม่มั่นใจว่าปีไหนนะครับแต่ไม่ค่อยเจอ นี่ ไม่มีเอามีกิ่งด้วยนะครับผมโอ้เปิดก้นมาไม่เห็นอ๋อนี่ไงรอยอุดกิ่งเมื่อกี้มองอย่างนี้ไม่เห็นรอยอุดกิ่งมีกิ่งนะครับเขย่าดัง หลวงพ่อเลืองโอ้สวยดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาสามร้อยครับ พระพรหม นี่นะครับพระพรหม มีรอยจานแต่ไม่รู้ว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านใดแต่ดูนะครับเนี่ยเป็นรอยจาน เหรียญพระพรหมเนื้อทองเหลืองห่วงเชื่อม เนี่ยมีรอยจานนะครับเหรียญพระพรหมมีรอยจาน หลังแบบเนี่ยมีรอยจานเต็ม เหรียญพระพรหมรอยจานห่วงเชื่อมนะครับ กไหล่ทองผิวหิ่งๆเดิมๆสวยดีนะครับเนี่ย ไม่รู้ที่เอาชอบนะครับสามร้อยห้าสิบครับรอยจานเต็ม เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อทองแดง สึกสึกเลยครับผมแต่ได้ความคลาสสิกดีเอาสี่ร้อย ห่วงเดิมนะครับนี่เลี่ยมกรอบทองแดงดูเขาใช้มา สึกแต่ก็ยังพอเห็นเขาโครงนะครับ เอาสี่ร้อยบาทหลังยันแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยบาท ต่อมานี่ผมได้สิงอันนี้เขาเรียกว่างานสิ่วแกะงานสิ่วแกะสิ่วแกะมืออะไรประมาณนี้นะครับสิงพ่อเดิมมีอยู่สองสินอันนี้จะเป็นสินแบบสินมีกรอบชิ้นงานแกะนะครับผมนี่เขาเรียกว่างานลงสิ่วงานสิ่วโบราณ นะครับผมนี่ อันนี้หลวงพ่อเดิมชิ้นงานแกะนะครับแต่เขาลงทองมาเก่าคลาสสิกดีนะครับผม นี่สินสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมงานสิ่วเขาเรียกว่า แบบงานสิ่วโบราณช่างสิ่วโบราณประมาณนี้นะครับชิ้นงานแกะ สองเซนนะครับสองเซน อันนี้จะราคาสูงนิดนึง หนึ่งพันห้าร้อย ครับผมงานพวกนี้จะหายาก และนี้จะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจประมาณนี้ งานสิ่วเหมือนกันชิ้นงานนะครับงานเก่าหลวงพ่อเดิม หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับอันนี้ยุคเก่าๆเลยเจ้าของบอกงานสิ่วงานศิลป์แบบนี้ไม่ค่อยเจอ นะครับราคาก็นิดนึงเนาะตามความเก่าเป็นหลวงพ่อเดิมเขาตีเล่นกันเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันครับ เหรียญกลมปีสามหนึ่งหลวงปู่ดู่วัดสแก เนื้อทองแดงกระไหลทองปีสามหนึ่ง มีโค้ดยัน แต่ผิวสัมผัสไปบ้างนะครับสวยๆนี่เล่นเป็นพันเลยนะครับผม นะครับนี่แต่อันนี้สัมผัสบ้างอะไรบ้างผมเอาห้าร้อยพอ เหรียญกลมเจ้าของเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้ขนาดเลี่ยมเก็บผิวไว้เขาคงไม่ได้เลี่ยมแต่แรกนะครับ นี่ ลองพิจารณาดูครับปีสามหนึ่งหลวงปู่ดูวัดสแก นะครับเอา ห้าร้อย และนี่เป็นปูทิมนะครับเป็นชิ้นส่วนเขาเรียกอะไรนะ กระดูกกรามนะครับดูกกรามช้างประมาณนะช้างน้ำ แกะเป็นเสือหลวงปู่ทิมโหสวยนะครับเนี่ย หายากนะครับผมดูนะครับ กรามช้างน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยลองพิจารณาดูครับ เลี่ยมเงินมา เคยได้มาตัวหนึ่งเนาะลูกค้าบูชาไปนะครับผม นี่อันนี้ได้มาอีกหนึ่งตัว นานๆเจอครับ หนึ่งพันหกร้อย อันนี้รูปหล่อพิมพ์ขี้ตา หลวงพ่อเงินพิจิตรเนื้อทองเหลือง ดูกรอบอลังการสุดยอดนะครับผมนี่ แล้วดูหล่อโบราณพิมพ์ล่ำสวยสมบูรณ์ดีนะครับผมเนี่ย พิมพ์หล่อออกมาได้ล่ำสวยมากนะครับ ถามว่าทันยุคเลยไหมเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจแต่ได้ดูนะครับเนื้อสวย พิมพ์เนื้อสวยดูเก่าแล้วดูงานเลี่ยมนะครับ นี่เนื้อค่อนข้างจะสวย พิมพ์ล่ำสวยสมบูรณ์มากนะครับเนื้อสวยจริง ลองพิจารณาดูครับแล้วงานเลี่ยมสุดอลังการ ผมว่าเลี่ยมหนาขนาดนี้ สองพัน ไม่อยู่นะเฉพาะงานเลี่ยมเงินนะครับ เนี่ยหนามากนะครับผมนี่ ลองพิจารณาดูครับผมเอา สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย บาท หลวงพ่อคูณเนี่ยผมได้มาพร้อมพยัญอันนี้เหรียญกลมเนื้อทองแดงลมดำหลวงพ่อคูณนะครับเลี่ยมคลาสสิกเลย นี่เหรียญกลมหลวงพ่อคูณ อันนี้จะปีสามหก เสด็จพระราชดำเนินในพิธีตัดลูกนิมิตณวัดบ้านไร่ปีสามหก นะครับปีสามหก ผมให้บูชาไปพร้อมกับพยัญ ลอยมือลอยเท้านะครับผมนี่หลวงพ่อคูณอันนี้พยัญปีสี่หนึ่ง นี่อันนี้เป็นรอยเท้านะครับมีสองผืน อันนี้จะเป็นรอยมือนะครับประทับมือประทับเท้าแบบนี้นะครับเขาเรียกพยัญรอยมือรอยเท้า ฝ่ามือหลวงพ่อคูณรอยเท้าหลวงพ่อคูณปีสี่หนึ่ง นะครับปีสี่หนึ่ง อุ้ยนี่นะครับได้เอาไปบูชาคู่กันนะครับคู่กันเหรียญพยัญรอยมือรอยเท้าแล้วก็เหรียญ ปีสามหกนะครับเอาชุดนี้เอาสี่ร้อยพอครับแบ่งเบาๆ สี่ร้อยบาทแบ่งกันไปเบาๆนะครับ นี่นะครับสี่ร้อยบาท ต่อมาเป็นพระชัยพระชัยเนื้อทองเหลืองไม่รู้ที่ พระชัยเก่าเนื้อทองเหลืองเจ้าของเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้แต่เนื้อผมว่าใช้ได้นะครับ นี่พระชัย ก้นธรรมดาเป็นหล่อพระชัยแต่ดูเก่านะดูจากงานกรอบพลาสติกดูอะไรนะครับเอาสี่ร้อยอะครับเนี่ยลองดูถามว่าเป็นหล่อโบราณเลย แต่ถามว่ารุ่นไหนอย่างไรไม่มั่นใจพิมพ์ก็เห็นชัดอยู่ด้วย นี่ดูเนื้อเลยครับ นี่นะครับผมเอาสี่ร้อยครับพระชัยเก่า ล็อกเก็ตหันข้างอาจารย์ฟั่น ล็อกเก็ตสีอาจารย์ฟั่นไม่มั่นใจว่ารุ่นไหนนะครับลองดู นี่ล็อกเก็ตสีอาจารย์ฟั่น หลังเป็นแผ่นปั๊มทองแดงประมาณนี้ อาจจะไม่ใช่รุ่นเก่าเท่าไหร่หรือเปล่าเนาะแต่สวยดีเอาสามร้อยครับ สามร้อยเหรียญบาทน้ำมนต์เหรียญกลมหลวงพ่ออุ่น แจกกรรมการเนื้อตะกั่วนี่ต่อโค้ดชัดเจนครับกรรมการหลวงพ่ออุ่น ชุดกรรมการนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่ออุ่น วัด ตาลกงเพชรบุรี เหรียญ น้ำพุทธมนต์มงคลจักรวาลปีสี่เจ็ดนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์เนื้ออัปปะกาเอ้ยเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่ววัดตาลกงเพชรบุรีปีสี่เจ็ดนะครับหลวงพ่ออุ่น นี่สวยๆนะครับชิ้นใหญ่เลี่ยมเขาเลี่ยมเก็บไว้มาแบบนี้ ผิวเงาเดิมๆสามร้อยห้าสิบครับ หลวงพ่อกวยเนื้ออัปปะก้าปีห้าสองนี่เนื้ออัปปะก้า ใครไม่ทันเมื่อเช้านะครับถามหลายท่านถามมาผมได้มาแค่เหรียญเดียวนะ ใครไม่ทันเมื่อเช้าฉลองเรือนไทยลองดูครับปีห้าสอง ออกไล่ๆกันนะครับห้าสองออกก่อนฉลองเรือนไทยห้าสาม แต่นี้จริงๆผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรแต่เขาไม่ได้ระบุไว้เป็นเนื้ออัปปะก้าสวย เอาเท่ากันนะครับผมสามร้อยบาทเลี่ยมกรอบสวยๆ พระกิ่ง กิ่งปู่โต๊ะนี่นานๆเจอครับกิ่งหลวงปู่โต๊ะโอ้โหผิวเดิมพิมพ์ชัดเจน พระกิ่งหลวงปู่โต๊ะ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีสวยอยู่เหมือนกันนะครับพระกิ่ง แต่ไม่รู้ปีไหนนะครับอุดกิ่งนะครับในรอยอุดกิ่ง นี่หลังยันปู่โต๊ะแบบนี้ เดิมๆเลยครับดูมีอายุอยู่นะครับดูเขาใช้มา นี่เลี่ยมอันนี้เขาเรียกว่าถักลวดไว้ไม่ให้กินห่วงเนาะถักเชือกไว้ไม่ให้กินห่วงนะครับถักได้ไว้ เอาห้าร้อยครับผมเนี่ยห้าร้อยบาทพิมพ์ล่ำๆไม่รู้ปีกิ่งดังนะครับห้าร้อยหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำคำข้าวไข่คำหมากขอโทษทีครับคำหมากลงทอง ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนแต่ไม่ค่อยเจอ จมูกสัมผัสหน่อยนะครับสัมผัสไปที่กรอบเนาะแต่ก็ยังพอเห็นนะครับเนี่ย วัดท่าซุง วัดท่าซุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงพอเห็นอยู่นะครับเนี่ย อ่านประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนเอาสามร้อยก็พอครับผม มีรอยมีอะไรบ้างแต่อ่านชัดเจนจุดนั้นเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเอาสามร้อยพอครับ สามร้อยบาท วัดปราสาทหลวงปู่ทวดนี่เนื้อลายลายประมาณนี้ครับผมออกวัดปราสาทหลวงปู่ทวดสี่ร้อยห้าสิบบาทราคาเดิม นี่เนื้อหาพิมพ์พอเห็นหน้าตาอยู่นะครับ เนื้อดูคราบไขดูอะไรนะครับเนี่ย จะเป็นเอกลักษณ์เห็นไหมครับจะมีเม็ดแร่มวลสารประมาณนี้มีหน้าและหลัง ผิวก็จะมีประมาณนี้นะครับมีรอยมีอะไรบ้าง นี่เห็นไหมครับ รอยระแหงรอยลั่นประมาณนี้เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ มีทุกองค์นะครับวัดปราสาท สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ ปิดตาน่าจะเป็นหลวงพ่อคนวัดบางแซะเนื้อทองเหลือง โอ้ผมว่าเนื้อสวยดีนะครับเดี๋ยวผมฉีดฉีดเช็ดเช็ดหน้าเลนนิดนึง นี่ผมว่าเป็นทองเหลืองค่อนข้างสวยสีสีสวยครับสีสว่างสีเข้มดิ เนี่ยไหมครับน่าจะเป็นหลวงพ่อคนวัดบางแซะเพราะว่าหลังยันแบบนี้ นี่แต่จะรุ่นไหนอย่างไรไม่มั่นใจแต่เนื้อโลหะสวยดูงานเลี่ยมดูอะไรมา นี่ผมเอาสี่ร้อยพอนะครับสี่ร้อยบาท หลวงพ่อคนวัดบางแซะดูเนื้อเก่าดีนะครับดูเนื้อทองเหลืองเขาจะดูแตกต่างกับปัจจุบัน นี่หลังยันประมาณนี้เอาสี่ร้อยครับหลวงพ่อคนวัดบางแซะ เป็นปิดตาหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองพิมพ์ค่อนข้างชัด นี่ โอ้เลี่ยมคลาสสิกดีด้วยนะครับดูสี่ร้อยบาทครับ และอันนี้จะเป็นพระเนื้อตะกั่วลงทองอันนี้ไม่รู้ที่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับคล้ายๆแบบพระพุทธ แต่ไม่รู้ที่ใดเจ้าของเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้ แล้วตรงกลางนี้น่าจะเป็นพวกมวลสารเนาะ เป็นข้างหรืออะไรสักอย่างนะครับผมเนี่ย มวลสารที่แต้มไว้ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นพระเกจิพระกุอะไรประมาณนี้ไหมครับเนื้อตะกั่ว แต่ดูสวยดีนะครับไม่รู้ที่เอาห้าร้อยครับ ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท อันนี้จะเป็นกะลาแกะแผ่นกะลาแกะเป็นลาหู เป็นแผ่นกะลา นี่นะครับเป็นแผ่นกะลาประมาณนี้ นี่ แล้วข้างหลังเขาจะเขียนยันอักขระไว้ประมาณนี้ แต่เหมือนเขาเคลือบสีหรืออะไรนะครับเป็นแผ่นไม้แผ่นกะลานะครับผมเนี่ย ไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเราดู ดูตามขอบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นแผ่นกะลาจะมีลาย แล้วจะแก่งประมาณนี้ นี่นะครับแต่เขาเหมือนทาสีลงสีไว้ลงแล็กลงอะไรไว้ เนาะเนี่ยนะครับดูความหนาประมาณนี้ เห็นไหมครับดูรอยตัด นี่นะครับ ลองพิจารณาดูชอบกันแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ที่ เนาะ เอาสองร้อยห้าสิบพอครับเนี่ย แบ่งเบาๆ สองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นครูบาวังนะครับผม อินครูบาวัง เนื้อสำริดเก่า อันนี้ทรงสวยดีนะครับ ไซส์สูงหน่อย ไซส์ใหญ่ปกติจะเห็นไซส์เล็กๆ แต่แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นสำริดเก่า เป็นหล่อโบราณ อินครูบาวัง <coughs> นี่นะครับ เป็นสำริดเก่า นี่นะครับ อินครูบาวัง เนื้อสำริดเก่า โห ดูครับ ไม่ค่อยเจอ นี่กรอบเก่าๆ แล้วเนื้อสวย เห็นไหมครับ ดูเนื้อ นี่ เนื้อสวยนะครับ นี้จะสูงประมาณ สี่เซนครึ่งนะครับ สูงประมาณ สี่เซนครึ่งนะครับ เอา สี่ร้อย ครับ สี่ร้อย บาท อันนี้เจ้าของตีเป็นพ่อกวยขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อกวย นะครับ ขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อกวย สวยดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปีไหน แต่พิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ นี่หลังเป็นยันประมาณนี้ เผื่อใครรู้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ต้องขออภัย แต่เป็นเอกลักษณ์มากครับ หลังจะเป็นยันขุนแผนหลวงพ่อกวย ไม่ค่อยเจอ ลองดูชอบครับ นี่เนื้อดินยันประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น เอา สามร้อยห้าสิบ ครับ สมเด็จตลับเก่าไม่ทราบที่ นี่ เนื้อหาประมาณนี้ ตลับเก่าๆดี นะครับ เป็นพระสมเด็จตลับเก่าไม่ทราบที่ นี่ด้านในเหมือนเป็นพวกมวลสาร เป็น เม็ดแร่ เม็ดกรวด เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในมวลสารประมาณนี้ พิมพ์นี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์บางขุนพรหมเนาะ แต่ถามว่ากุใดอย่างไรไม่มั่นใจ ไม่แตกไม่หักนะครับ มีรอยบ้าง ตามธรรมชาติเราใส่ตลับไว้ให้เรียบร้อย ลองพิจารณาดูชอบครับ สามร้อยห้าสิบบาท ปิดตาจัมโบ้ปุโตะเนื้อว่านมวลสารหลังยันดวง ผมว่าองค์นี้เนื้อดูแห้งๆดีนะครับ แล้วก็พิมพ์ใช้ได้เป็นจัมโบ้มีตะกรุดหนึ่งดอก นี่นะครับ มีเส้นผมเกสรเกษาประมาณนี้ คาบไข่เห็นไหมครับดู เนื้อก็ดูแห้งดีนะครับ เนื้อดูแห้งๆ กดพิมพ์ปิ้นธรรมชาติ ผมว่าก็ใช้ได้นะ พิมพ์องค์เนี้ยดูดิครับ นี่ให้ดูพิมพ์ชัดๆ ประมาณนี้ แล้วดูด้านหลังเป็นยันดวง หลวงปู่โต๊ะค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับผมนี่ ยันดวงยันก็ค่อนข้างชัดอยู่นะ วัดประดู่ฉิมพี พอเห็นเป็นรายละเอียดชัดเจนอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ดูเนื้อเลยครับ คราบเขาจะเป็นแบบคราบปิ้นกดพิมพ์ เห็นไหมครับ ยันค่อนข้างชัดอยู่นะครับผมเนี่ย เนื้อดูแห้งๆดิ สวยอยู่เหมือนกันนะครับ จัมโบ้องค์นี้ ผมเอาห้าร้อยครับ ลองดูชอบ ห้าร้อยบาท อันนี้จะเป็นพ่อแก่ฤาษีเนื้อสำริด พ่อแก่ฤาษีเนื้อสำริดเอาสามร้อยห้าสิบไม่ทราบที่ ลองดูนะครับผม ส่วนลูกค้าที่ผมหายังไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอพ่อแก่ฤาษีหรือว่าเหรียญแบบสำริดเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูประมาณนี้ชอบหรือเปล่านะครับ อย่างที่ลูกค้าต้องการบางที พยายามหาแล้วนะครับ ผมหาไม่ได้พระงั่งอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหพระอาจารย์สั่งผมมานานมากแล้ว ก็ยังไม่เจอช่วงนี้ไม่ค่อยเจอพระเก่าเลยครับ แล้วแต่เราจะไปเจอเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยเจอพระกุพระเก่ามากเท่าไหร่นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ หลายท่านนะครับสั่งพระสั่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอผมก็นำมาลงให้นะครับ ต้องขออภัยสามร้อยห้าสิบครับ เป็นเนื้อสำริดเลี่ยมให้เรียบร้อย และนี่ตะกรุดคาดเอว เจ้าของว่าพ่อจง ผมก็ไม่มั่นใจ แต่อันนี้ทีนี้จะมีแค่หกดอก แต่ผมเคยเจอเป็น อ่า เก้าดอกหรือไงนะครับเนี่ย ปั๊มยันใน เจ้าของว่าเป็นพ่อจงเนี่ย จานใน เห็นไหมครับเนี่ย มีรอยจานด้านใน จานในนะครับ ความยาวตะกรุดก็คิดว่ามีโอกาสจะเป็นไปได้ อ่า สี่นิ้วนะครับ สี่นิ้ว ความยาว สี่นิ้ว นี่จะเป็นทองแดง อันนี้น่าจะเป็นฝาบาทไหมครับเนาะ เนี่ยมีรอยจานในนะครับ ทองแดงฝาบาท อันนี้มีตะกั่ว อารมณ์เหมือนพวกตะกรุดสามกษัตริย์ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วแต่เขาจะคู่กัน อันนี้เป็นตะกั่วนี่นะครับ เป็นรอยจานใน แล้วก็อันนี้ อันนี้ตะกั่วคู่ทองแดง จะมีหก เนี่ยนะครับ ตัดมาเป็นตะกรุดคาดเอว นี่นะครับ ประมาณนี้ ลองพิจารณาดูครับผม ยาวประมาณสี่นิ้ว มีหกดอก คาดเอวแบบนี้ แต่ผมว่าก็คาดเอวก็เล็กไปหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับผมเนี่ย ถ้าเป็นเอวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ถ้าเอวผมไม่ถึงต้องต่อหน่อย ผมหนักเจ็ดสิบสอง ถ้าเอวผมไม่ถึงนะครับ ต้องต่อเชือกหน่อย <laughs> นะครับผมเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ หรือว่าผูกกับเข็มขัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เชือกก็ดู เชือกไม่ใหม่เหมือนกันนะครับผมดูลองดูเชือกเห็นไหมครับ นี่ ลองดูไม่มั่นใจว่าจะใช่พระจงไหมแต่ก็ใกล้เคียง สอง สี่ หก หกดอก ดอกเนี้ยสี่ ดอกเนี้ยสาม ดอกหน้าจะยาวสุด ดอกนี้จะสามนะครับ สี่ ดอกคู่หน้านี้นะครับ สี่นิ้ว สามนิ้ว สามนิ้วนะครับ หกดอก เอาไปห้าร้อยก็แล้วกันนะครับ แบ่งกันบางๆเบาๆเลยใครทันใครชอบลองดูนะครับผม แบ่งกันไปเบาๆห้าร้อยนะครับ วันนี้อาจจะไวหน่อยมาเร็วด้วย แล้วก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าติดลอยกระทงด้วยนะครับ ปีละครั้งเนาะ ก็พาเด็กๆไปของผมลูกสามนะครับ ก็ ต้องไปแต่วันหน่อยนะครับ กว่าจะนู่นนั่นนี่กว่าจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เผื่อรถติดอะไรนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไปยังไงห้าโมงเย็นเรามาเจอกันนะครับวันนี้ขยับเวลามาหนึ่งชั่วโมงนะครับมาเจอกันไวขึ้นพอเสร็จจากดูพระดูอะไรของผมเรียบร้อยแล้วก็ไปลอยกระทงร่วมกันนะครับสืบสานประเพณีไทยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องกันไปผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆรวมถึงผมด้วยแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ